สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนเกม Yulgang PC ทุกคนนะครับ วันนี้มีกิจกรรมแจก ยาเทพไร้มลทินนะครับ ที่ซอนอูอย่าลืมไปรับนะครับ โค้ดอยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะฮะ หรือไม่ก็ไปก๊อปที่เพจของ Yulgang ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้กดนะครับ คลิปนี้ผมตั้งใจ จะมาแนะนำนะครับการเล่นธนู ในช่วงเลเวล ที่เป็นคลาส2จนถึงคลาส3หรือยาวอาจจะยาวถึงคลาส4ก็ได้นะครับ แบบสายประหยัดมากๆนะครับ สายประหยัดคือยังไงครับ สายประหยัดคือ ยืนโจมตีธรรมดานะครับ และก็จะแนะนำวิธีการตั้งบอทแบบบอทสายฟรีเนาะ แบบบอทให้นิดนึงนะครับ ธนูที่ผมใช้อยู่นี้ก็คือเป็นธนูแขนเทพนะครับ ธนูเวล 35 นะครับ อันนี้เป็นตีบวก6โจม15 พิษ8นะฮะ ก็พลังโจมตีก็อยู่ที่ประมาณ 256 ถึง 276 ครับ ส่วนพวกชุดพวก ปลอกแขนรองเท้านะครับ ผมใช้เป็นของเช่านะครับ เกาะก็ตามมีตามเกิดนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของการตั้งบอทผมในกรณีที่มีตี้นะครับ ในกรณีที่มีตี้และมีหมอนะฮะ แต่เท่าที่สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ผมมาเก็บเลเวลอยู่ที่เสือใช่ไหม monster เนี่ยมันเหมือนจะพยายามจะวิ่งมาตีธนูนะครับ น่าจะมาตีตัวที่พลังโจมตีเยอะสุดหรือ พลังป้องกันต่ำสุดที่เขาพูดกันนะเนาะ ผมตั้งบอทนะครับ ถ้าเป็นระยะโจมตีเนี่ยผมตั้งแบบไกลเลยนะครับ ดึงมอนช่วยเพื่อนนะครับ เปิดการโจมตีนะครับ รูปแบบ โจมตีแบบเปิดนะครับ ส่วนการฟื้นฟูผมตั้งไว้ที่ 32% เท่านั้นเองนะครับ 32% นะครับ ความเร็วผมตั้งที่ 6 นะครับ การฟื้นฟูพลังปราณผมตั้ง 60 ที่จริงก็ตั้งน้อยกว่านี้ก็ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ buff ตอนนี้เหรอ buff ที่จริง buff ผมยังไม่ได้เปิดอะไรนะครับ กะเปิดพวกเนี้ยที่เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มแม่นยำนะครับ กลับเมืองก็ผมกลับเฉพาะที่เลือดหมดนะครับ เหลือ0ชิ้นค่อยกลับนะครับ อื่นๆก็เก็บไอเทมเปิดกล่องนะครับ ปกตินะครับ ผมลองมาหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ลองตั้งสูงๆ ปรากฏว่ามันจะใช้เลือดนะครับ แต่ว่าเราตั้งต่ำๆเนี่ย หมอฮิวทันนะครับ หมอฮิวทันครับเนี่ยฮะ แม้เสือจะวิ่งมาตบนะครับ เลือดลดแค่100กว่านะครับ เลือดลด100กว่านะครับ การที่เราตั้งแบบสูงๆ มันจะใช้ยาเนี่ยที่เราซื้อมานะครับ แต่ถ้าเราตั้งต่ำๆนะครับ หมอนตบทีนึงปาบเข้าไป หมอฮิวทีนึงปาบเข้ามาเด้งขึ้นไปเด้งขึ้นมาสรุปแล้ว ไม่ได้ใช้ยาเลยนะฮะ โหนี่ พูดไปพูดมาเนี่ยน่าจะเป็นคลิปที่ผมแบบมาสอนวิธีการเล่นเป็นคลิปแรกๆเลยมั้งเนี่ยดูมีสาระนะเนี่ย <laughs> ดูมีสาระนะครับ ส่วน ของที่ซื้อมาเหรอ โอ้ยอายจังเลย ความจริงต้องซื้อผลึกมาเก็บด้วยนะ ผมใช้เลือดนี้นะครับ เลือดที่มันเติมทีละ600หน่วย แต่เอาตรงๆที่จริงอันนี้ก็ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ควรจะซื้อแค่ยารักษาแผลแบบที่เป็นแบบธรรมดาก็พอนะครับ เพราะว่าอะไรซื้อมาแบบพิเศษเนี่ยค่าฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยมันเกินพลังชีวิตของเรานะครับ ทำไมมันฟื้นฟู600แต่พลังชีวิตธนูผมแค่577เอง อันนี้ก็ถือว่าสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ส่วนโสมก็ติดมานิดหน่อยแล้วกันนะครับ เอามาแบบใช้บัฟวิ่งโน่นนี่นั่นนะครับ อันนี้คือข้อดีของการใช้ธนูเป็นสายโจมตี อาจจะตีไม่แรง แต่ว่าก็ไม่ต้องพึ่งอาจารย์ครับ พอไม่ต้องพึ่งอาจารย์ก็โอ้ประหยัดครับ แต่ดูท่าจะไม่ดีนะครับ มันโจมตีไกลไปหน่อย เดี๋ยวผมเอาเข้ามาสักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ มาเก็บช่วยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันลุมเรา2ตัวเนี่ยก็มีกดใช้ยาไปบ้างเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าหมอกลับบ้านนี่ก็ตัวใครตัวมันนะเนี่ย <laughs> นี่และแนะนำนิดนึงเรื่องการอัพปราณเนาะ เรื่องการอัพปราณของธนูนะครับ ตอนนี้ผมอัพ มีอัพทะยานผ่าน109อันนี้เพิ่มความแม่นยำ อัพ โจมตีระยะไกลขึ้น ตาเหี่ยวเพชฌฆาตนะครับ อัพก่อจิตรวมนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีขั้นต่ำที่เป็นเปอร์เซ็นต์ อัพคลั่งไว้นิดนึงนะครับ อัพธนูทะลวงวิญญาณไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็อัพจิตรวมสมาธินะครับ ต้องการให้เกิดการ หมุนแรงๆนะครับ สักนิดนึงนะครับ มีเพื่อนถามว่าอยู่ไหม นี่ครับ ยิงยาวๆครับ ยิงยาวๆ ยิงยาวๆ ดูแล้วถ้าตี้ไม่หลุดนะครับ เราอาจจะจบที่เลเวล 51 ได้หรือเปล่า หมุนทีก็ 500 เหมือนกันนะ เผลอๆยิงแรงกว่า ธนูเพื่อนที่ใช้วิชากันอีกหรือเปล่าเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้แนะนำการตั้งบอท ของธนูสายฟรีนะครับ แนะนำการอัพปราณ แนะนำการเก็บเลเวลนะครับ ช่วง เลเวล แบบน้อยๆแบบนี้เนาะ เพื่อนจะชวนย้ายที่แล้ว แต่ว่าตรงนี้ผมก็ว่าโอเคแล้วนะ ตรงนี้ก็ชิวๆนะครับ ยิงชิวๆยิงชิวๆไม่ต้องย้ายดีกว่าเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไร หรือมีข้อแนะนำดีๆ เคล็ดลับดีๆ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่เกม Yulgang นะครับ แต่คาดว่าก็คงมีน้อยแหละ เผื่อมีนะครับ ผมใช้คำว่าเผื่อมีแวะมาดูคลิปผม <laughs> จะได้กดถูกใจกับคลิปที่ผมแนะนำเรื่องการตั้งบอทหน่อยนะครับ ลาไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ